หลังจากที่พระเอกได้พาน้องขึ้นไปเที่ยวบนท้องฟ้าแล้วเนี่ยครับเขาก็ได้พาน้องกลับมาที่เมือง และเมืองเนี่ยก็กำลังจัดงานเทศกาลกันอยู่ ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้บอกกับน้อง ว่าพี่เนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่นะ เจ้าจงรับสิ่งนี้เอาไว้แล้วดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยล่ะเซียวหนานที่ได้รับถุงเงินมาจากพระเอกนะครับก็ได้ถามท่านจะคิดถึงข้าใช่ไหมแต่ก่อนที่พระเอกจะตอบในขณะนั้นก็ได้มีพลุจุดขึ้นมาพอดีเซียวหนานที่เห็นก็ได้บอกกับพระเอกพี่ชายดูนั่นสิสวยจังเลยเนาะพระเอกก็เลยตอบกลับว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยพี่จะพาไปที่ที่มันสูงกว่านี้นะเซียวหนานที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ยกนิ้วก้อยขึ้นมาพร้อมกับบอกกับพระเอกมันเกี่ยวก้อยสัญญากันเถอะพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ได้เกี่ยวก้อยให้กับเซียวนานแล้วเซียวนานก็ได้บอกว่าเกี่ยวก้อยสัญญาแล้วเนี่ยห้ามคืนคำนะจากนั้นพระเอกและเซียวนานก็ได้โบกมือลากันก่อนที่พระเอกจะได้เดินทางมายังน้ำตกเพื่อเอาแหล่งกำเนิดที่ตัวเองเนี่ยซ่อนเอาไว้แล้วก็ได้เดินทางกลับไปยังแดนเทวาเพื่อหลอมอาวุธซึ่งพระเอกที่จะทำการใช้ร่องรอยแห่งเต๋าแต่กำเนิดของผลึกมรกตลอกลายเอาไว้บนหม้อสามขาก็ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่สำเร็จพอยิ่งอาวุธลึกลับและซับซ้อนมากเพียงใดมันก็จะยิ่งเป็นรูปร่างยากขึ้นเท่านั้นพระเอกที่ได้คิดกับตัวเองว่าการที่ข้าจะหลอมเตาเป็นอาวุธมันจะบุ่มบามเกินไปหรือเปล่านะแต่ถ้าจะหลอมแล้วเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีที่สุดเพราะอาวุธที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลามากถึงจะสร้างสำเร็จซึ่งในขณะนั้นพระเอกที่ได้นึกขึ้นมานะครับตั้งแต่สมัยโบราณเวลาที่จะตีอาวุธเทพต่างก็จะใช้แหล่งกำเนิดอัคคีในการตีขึ้นซึ่งเมื่อเขาคิดได้ดังนั้นแล้วเขาก็ได้นำแหล่งกำเนิดลงไปหลอมกับอัคคีที่อยู่ใต้พิภพจนสามารถสร้างเตาหลอมขนาดเล็กที่ใช้เป็นอาวุธขึ้นมาได้สำเร็จก่อนที่เขาจะได้บอกว่าได้เวลาสำรวจดินแดนโบราณต้องห้ามอีกครั้งแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ออกเดินทางมายังเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับดินแดนโบราณต้องห้ามซึ่งในขณะที่พระเอกกำลังเดินอยู่นั้นเขาเนี่ยก็ได้ยินผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาพูดคุยกันถึงเรื่องบุคคลสำคัญในตระกูลซื่อที่มีอาการไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจึงต้องเก็บรวบรวมยาวิเศษบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาช่วยยื้อชีวิตและนอกจากนี้พระเอกก็ยังได้ยินเรื่องที่ว่าดินแดนโบราณต้องห้ามนั้นเป็นหนึ่งในเจ็ดดินแดนโบราณต้องห้ามของแดนตงฮวงและตอนนี้ก็กำลังมีการปฏิบัติการปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์พระเอกพอได้ยินแบบนั้นเลยคิดว่าถ้าหากตามไปก็อาจจะได้โอกาสแต่ก่อนที่เขาจะตามไปก็ได้มีเพื่อนเก่าอย่างเหวินชางที่อยู่แดนอี้ติ่งเข้ามาทักและด้วยความที่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยครับพวกเขาทั้งสองจึงได้มานั่งดื่มและก็ได้พูดคุยกันโดยเหวินซางก็ได้บอกการที่ได้มาเจอเจ้าที่นี่ช่างราวกับกำลังฝันไปจริงๆก่อนที่เหวินชางจะได้ถามกับพระเอกสามปีที่ผ่านมานี้เจ้าน่ะเป็นยังไงบ้างยังใช้ชีวิตอยู่ที่แดนหลิงซีหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์แห่งนี้เฮได้ตอบว่าข้าน่ะออกจากแดนหลิงซีมานานแล้วแหละและตอนนี้ก็กำลังท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆเหวินซางก็ได้บอกว่างั้นก็เป็นคนธรรมดางั้นสินะเพราะการบำเพ็ญน่ะยากเหลือเกินเฮก็เลยถามเหวินซางเจ้าน่ะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเหวินซางก็เลยอธิบายให้ฟังตระกูลซื่อออกคำสั่งให้ลูกศิษย์ในแดนตามพวกเขาเข้าไปในดินแดนโบราณต้องห้ามนะสิซึ่งแน่นอนว่าสำนักน่ะไม่ยอมให้ลูกศิษย์หัวกะทิออกไปเสี่ยงอันตรายอยู่แล้วก็เลยส่งพวกที่มีคุณสมบัติกลางๆมาแทนซึ่งข้าก็คือหนึ่งในคนที่ถูกสำนักส่งมาให้เต็มจำนวนข้าน่ะอยากกลับไปที่โลกของเราจริงๆข้าไม่อยากอยู่ในโลกแปลกประหลาดนี้อีกแล้วนี่มันก็ผ่านมาสามปีแล้วลูกของข้าเองก็สามปีแล้วเหมือนกัน ข้าน่ะทั้งอยากหอมอยากกอดเขาจริงๆเลยนะแล้วเหวินซางก็ได้ร้องไห้ออกมาแต่ว่าตอนนั้นก็ได้มีผู้ศิษย์พี่ที่อยู่แดนเดียวกับเหวินซางเข้ามาบอกว่าก็นึกว่าใครร้องไห้ที่แท้ก็เป็นไอ้ขยะไร้ประโยชน์นี้นี่เองเพจที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ได้ขึ้นเลยนะครับช่วยรักษามารยาทหน่อยสิอย่ามาปากร้ายขนาดนั้นเลยนะไอ้ศิษย์พี่เนี่ยมันก็ได้ถามกับพระเอกและเจ้าล่ะเป็นใครกันจะไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านเนี่ยก็ควรประเมินตัวของตัวเองก่อนนะฮันเฟยอยู่ก็ได้เข้ามาบอกกับพวกศิษย์พี่ว่าพระเอกเนี่ยครับเป็นขยะตัวจริงเสียงจริงก่อนที่มันเนี่ยจะได้ทักทายพระเอกไปโลกใบนี้นะช่างกลมเหลือเกินนะข้าคิดว่าเจ้าเนี่ยจะตายอยู่ในซากปรักหักพังนั่นซะแล้วอีกนึกไม่ถึงเลยว่าจะต้องมาเจอเจ้าที่นี่ขณะนั้นไอ้ศิษย์พี่ก็ได้ถามกับฮันเฟยอยู่เจ้านั่นเคยล่วงเกินเจ้าใช่ไหมวางใจได้เลยให้เป็นหน้าที่ของพวกข้าเองข้ารับรองว่าจะอัดให้เขาเนี่ยกลายเป็นขยะอย่างแน่นอนเหมือนซางที่ได้เข้ามาห้ามพวกท่านอย่าทำเลยนะเขาเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งไอ้ศิษย์พี่เนี่ยครับมันก็ได้บอกกับเหวินซางแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากันล่ะถ้าไม่อยากตายก็ใส่หัวไปไกลๆซะเฮ้ที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้สาดเหล้าใส่มันพวกเจ้าเป็นอะไรกันนักหนาไอ้ศิษย์พี่เนี่ยครับก็เลยโมโหขึ้นมาเลยนะก็เลยจะเข้าไปต่อยพระเอกแต่พระเอกเนี่ยก็สามารถหลบหมัดของมันได้ก่อนที่จะทุ่มหน้าของมันลงไปที่โต๊ะจากนั้นก็ได้ใช้เท้าเนี่ยถีบมันจนกระเด็นฮันเฟยอยู่เนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาพวกท่านระวังไว้ให้ดีล่ะเจ้าขยะนี่เนี่ยมันมีร่างกายพิเศษที่มีพลังไม่มีที่สิ้นสุดห้ามถูกมันจับได้โดยเด็ดขาดเลยนะซึ่งพอพวกศิษย์พี่ได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ยครับพวกมันก็ได้ด่าหน้ากันเข้ามารุมพระเอกแต่ก็ถูกพระเอกจัดการจนหมอบได้ง่ายๆภายในระยะเวลาไม่ถึงสามวิเลยอะมั้งครับฮันเฟยอยู่ก็เลยบอกกับพวกศิษย์พี่เจ้านี่เนี่ยมันบำเพ็ญไม่ได้มันก็แค่แรงเยอะเท่านั้นขอแค่ไม่เข้าใกล้มันและอัญเชิญอาวุธออกมาเท่านั้นเนี่ยก็สามารถฆ่ามันไปได้ง่ายๆแล้วไอ้ศิษย์พี่ที่ยังไม่เข็ดหลาบเนี่ยครับก็ได้นำอาวุธออกมาเพื่อที่มันเนี่ยจะจัดการพระเอกพวกเจ้าจะทำแบบนี้กับเขาไม่ได้นะเพราะนอกจากเขาจะเป็นเพื่อนของข้าแล้วเขาเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนของหลิวอีอีอีกด้วยแต่ศิษย์พี่เนี่ยมันก็บอกว่าจะยกใครขึ้นมาพูดเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์หรอกหากไม่ฆ่ามันมันก็ยากที่จะขจัดความเกลียดชังในใจของข้าเพกก็ได้เข้ามาบอกกับเหวินซางไม่เป็นไรเจ้าน่ะถอยไปเถอะพวกเขาทำอะไรข้าไม่ได้หรอกพูดจบพระเอกเนี่ยก็ได้เข้าไปจัดการพวกมันเรียงตัวด้วยความรวดเร็วจนพวกมันเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นอีกครั้งฮันเฟยอยู่ที่ดูอยู่มันเนี่ยก็ได้นำลูกบาศก์เถาวัลย์ออกมาเพื่อที่จะจัดการกับพระเอกแต่พระเอกก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้อย่างง่ายดายก่อนที่จะต่อยมันกลับไปจนกระเด็นและไปชนกับฮันเฟยอยู่และพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการเก็บลูกบาศก์เถาวัลย์นั้นเอาไว้พร้อมกับที่เข้าไปบอกกับฮันเฟยอยู่ว่าโลกเนี่ยมันช่างกลมซะจริงๆเลยนะหลังจากที่พระเอกได้ทำการจัดการพวกฮันเฟยอยู่ไปจนน่วมแล้วเนี่ยครับเหวินชางก็ได้เข้ามาบอกกับพระเอกเจ้าน่ะรีบไปเถอะตอนนี้ข้างหลังพวกเขายังมีนักบำเพ็ญเพียรระดับวารีแห่งชีวิตอยู่อีกหนึ่งคนถ้าเขาตามมาทันแล้วแล้วก็เจ้าหนีไม่พ้นแน่เพกเลยถามกลับไปไอ้นักบำเพ็ญเพียรระดับวารีแห่งชีวิตที่ว่าเนี่ยสามารถข่มเหงรังแกศิษย์สำนักเดียวกันได้ตามใจชอบเลยอย่างนั้นหรอเหวินซางก็เลยบอกกับพระเอกเจ้าเนี่ยไม่เข้าใจการบำเพ็ญเพียรด้วยซ้ำแค่เพราะว่าเจ้าเนี่ยแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปถึงเจ้าชนะนักบำเพ็ญเพียรระดับทะเลแห่งความทุกข์พวกนี้ได้แต่ว่าเจ้าเนี่ยยังไม่รู้ถึงความน่ากลัวของนักบำเพ็ญเพียรระดับวารีแห่งชีวิตเลยด้วยซ้ำเพกเลยถามว่าแล้วถ้าเกิดข้าหนีไปแบบนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่เอาความกลัวทั้งหมดลงที่เจ้าหรอเหวินซางก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกพวกเขาเนี่ยไม่กล้าฆ่าข้าหรอกการที่จะฆ่าศิษย์สำนักเดียวกันตายโดยไม่มีเหตุผลน่ะมันต้องแลกด้วยชีวิตเลยนะเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะตอนนี้รีบไปจากที่นี่ก่อนเถอะเพจที่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยยอมจากไปแต่โดยดีทว่าในเวลาต่อมาฮันเฟยอยู่นะครับมันก็ได้พาศิษย์พี่คนหนึ่งมาหาพระเอกพร้อมกับบอกว่า ครั้งนี้เจ้าน่ะหนีไม่รอดแน่แต่พระเอกเนี่ยก็ได้ถามกับไอ้ศิษย์พี่ของฮันเฟยอยู่เจ้าคือนักบำเพ็ญเพียรระดับวาลีแห่งชีวิตคนนั้นอย่างนั้นหรอซึ่งไอ้ศิษย์พี่เนี่ยครับก็มีชื่อว่าเฉินเฟิงและมันก็ได้ตอบว่าข้าเนี่ยก็แค่คนธรรมดาเท่านั้นแต่การที่เจ้าลงมือได้โหดเหี้ยมเช่นนี้กับศิษย์น้องของข้าหากปล่อยทิ้งไว้ก็คงจะมีแต่ความหายนะฉะนั้นต้องโดนกำจัดทิ้งฮันเฟยอยู่ก็ได้บอกกับเฉินเฟิงศิษย์พี่อีกเดี๋ยวท่านนะปล่อยให้ข้าเป็นคนจัดการเองนะพอจะให้เขาตายไปอย่างมีความสุขเกินไปไม่ได้เฮ้ยที่ได้ยินฮันเฟยอยู่พูดแบบนั้นก็บอกว่าพวกเจ้าคิดว่าข้าน่ะเป็นคนตายไปแล้วจริงๆหรอและเฉินเฟิงก็ได้ตอบถ้าเกิดมาชาติหน้าอย่ามาทำอะไรบุ่มบ่ามเช่นนี้ล่ะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็ก็จะตายโดยไม่รู้ว่าจะตายยังไงพูดจบเฉินเฟิงนะครับก็ได้ใช้ใบพัดที่ถืออยู่โจมตีไปที่พระเอกเพเทียนแบบนั้นก็ได้หลบได้แต่ดูเหมือนว่าใบพัดของมันเนี่ยจะติดตามเป้าหมายด้วยเพียงเมื่อรู้แบบนั้นก็ได้บินหนีไปมาก่อนที่จะวกกลับมาหาเฉินเฟิงและเข้าไปโจมตีที่เผลอก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้ล่อใบพัดที่ตามมาให้ไปโดนกับฮันเฟยอยู่ที่กำลังยืนเอ๋ออยู่เฉินเฟิงก็บอกกับพระเอกแค่ระดับวาลีแห่งชีวิตขั้นต้นคิดจะฆ่าข้าคนนี้ได้อย่างนั้นหรอแล้วพระเอกก็ได้ตอบว่าพอดีเลยข้าเนี่ยจะลองสู้กับระดับวาลีแห่งชีวิตขั้นสูงสุดอย่างเจ้าเหมือนกันเฉินเฟิงที่ได้ฟังเนี่ยครับก็เลยเปิดฉากการโจมตีใส่พระเอกในทันทีแต่การโจมตีทั้งหมดนั้นพระเอกเนี่ยก็สามารถหลบได้หมดเลยก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้นำหม้อทลายกฎเกณฑ์ออกมาและใช้มันเข้าไปโจมตีใส่เฉินเฟิงเฉินเฟิงที่โดนการโจมตีของหม้อทลายกฎเกณฑ์เข้าไปเขาเนี่ยก็ต้องถึงกับน็อกในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยนะครับฮันเฟยอยู่ที่เห็นและกำลังจะหนีพระเอกเนี่ยก็เลยตามไปดักข้างหน้าของมันแล้วฮันเฟยอยู่ก็ได้ขอร้องอย่าฆ่าข้าเลยนะเห็นแก่มิตรภาพศิษย์สำนักเดียวกันของพวกเราเถอะพระเอกก็ได้ตอบกลับตอนที่พวกเจ้าตามมาฆ่าข้าและตอนที่รังแกข่มเหงเหวินซางพวกเจ้าเคยคิดถึงมิตรภาพสำนักเดียวกันบ้างไหมพวกเจ้าก็แค่เห็นผลประโยชน์จนลืมคุณธรรมและรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าคิดว่ามันคู่ควรแก่การเอ่ยถึงมิตรภาพกับข้าอย่างนั้นหรออีกอย่างข้าเนี่ยก็ฆ่าท่านผู้อาวุโสหานไปแล้วด้วยแต่ฮันเฟยอยู่นะครับก็ยังไม่เชื่อพระเอกเนี่ยก็เลยนำตาประทับสีครามออกมาอาวุธเทพเชื่อมวิญญาณจะจดจำเจ้าของของมันแต่เมื่อเจ้าของคนเก่าตายเจ้านายใหม่ก็จะได้รับไปเจ้าคิดว่าถ้าท่านผู้อาวุโสหานไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของข้าข้าจะใช้ตาประทับสีครามนี้ได้ยังไงกันฮันเฟยอยู่พอรู้แบบนั้นนะครับก็รู้สึกโกรธขึ้นมาและคิดที่จะจัดการพระเอกแต่ก่อนที่มันจะไปถึงตัวมันก็ได้ถูกพระเอกเนี่ยใช้หม้อทลายกฎเกณฑ์โจมตีเข้าไปอย่างจังจนได้นอนแน่นิ่งไปก่อนที่ในระหว่างนั้นเองเหวินชางและผู้อาวุโสหมาอินจะได้มาถึงยังที่เกิดเหตุผู้อาวุโสหมาอินที่เห็นลูกศิษย์ของตนเองนอนตายอยู่ก็ได้เข้าไปถามกับพระเอกเจ้าเป็นคนฆ่าผู้นี้อย่างนั้นหรอพระเอกก็เลยบอกกลับไปพวกเขาเนี่ยอยากฆ่าข้าและมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่ข้าจำใจต้องโจมตีกับผู้อาวุโสหมาอินที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยครับและกำลังจะต่อว่าพระเอกแต่พระเอกก็ได้บอกกลับไปก่อนท่านเนี่ยคือผู้อาวุโสที่มีคุณธรรมสูงส่งคนหนึ่งเรื่องผิดชอบชั่วดีข้าคิดว่าท่านน่าจะรู้และเข้าใจดีนะยิ่งไปกว่านั้นด้วยความเร็วของข้าตอนนี้ท่านน่ะขวางข้าไม่ได้หรอกนะผู้อาวุโสที่เห็นว่าพระเอกสามารถบินได้ก็เลยบอกว่าเจ้าน่ะเป็นร่างเทพบรรพกาลที่ไม่สามารถฝึกฝนได้แท้ๆแต่ว่าตอนนี้กลับบรรลุถึงระดับวาลีแห่งชีวิตความเร็วในการฝึกฝนเช่นนี้ช่างน่ากลัวเกินไปแล้วนะพระเอกก็เลยตอบกลับข้าน่ะแค่โชคดีเท่านั้นแหละผู้อาวุโสมาอินที่เห็นแบบนั้นเนี่ยครับก็เลยชวนพระเอกมาเข้าร่วมกับแดนอี้ติงแต่พระเอกเนี่ยก็กลับตอบปฏิเสธไป ข้าอยู่อย่างอิสระไร้กฎเกณฑ์ชินแล้วไม่เหมาะที่จะเข้าร่วมสำนักใดๆหรอกนะผู้โสก็เลยถามย้ำอีกครั้งไม่คิดจริงๆหรอเพลงนะครับก็เลยส่ายหัวตอบรับไปผู้โซมาอินก็ได้บอกว่าคงทำได้แค่โทษที่วันนั้นพวกเราเนี่ยมองเจ้าผิดไปเพก็บอกกับผู้อาวุโสมาอินเดี๋ยวข้าจะพาเหวินชางไปด้วยพ่อจะตามชำระหนี้เรื่องนี้ให้มาหาข้าก็พอแล้วผู้โซมาอินก็บอกกับพระเอกเจ้าน่ะไปเถอะเดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองส่วนเรื่องของเหวินชางก็วางใจได้เลยข้าจะรับเขาเป็นศิษย์เองและหลังจากนี้ก็จะไม่มีใครกล้ามารังแกเขาอีกเพกก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะก็รบกวนด้วยแล้วก็ได้โปรดอย่าพูดเรื่องของข้าออกไปแล้วผู้อาวุโสนะครับก็ได้ตอบรับก่อนที่พระเอกจะได้บอกลาผู้อาวุโสและเหวินชางรักษาตัวด้วยนะไว้ข้าจะมาหาเจ้าวันหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินทางเข้ามาในเมืองและเขาก็ได้มาเจอกับชายคนหนึ่งที่ได้นำยาอะไรบางอย่างมาขายโดยบอกว่านี่เนี่ยคือยาที่ท่านผู้อาวุโสในตระกูลจีของข้าพัฒนาขึ้นซึ่งหลังจากที่ใช้แล้วก็จะสามารถต้านทานคำสาปในดินแดนต้องห้ามได้แต่ไม่ว่าผู้ใดก็ล้วนแต่ยอมรับฟังคำแนะนำของพวกเราผู้บำเพ็ญเพียรที่ปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปเก็บผลศักดิ์สิทธิ์ต่างก็รับยานี้ไปทั้งนั้นเพจที่ได้ยินคำว่าผลศักดิ์สิทธิ์เข้าเขาก็ได้คิดว่าหรือว่าผลนั่นจะเป็นผลสีแดงที่ข้ากับพังปอกินเข้าไปกันนะขณะเดียวกันนั้นก็ได้มีคนพูดคุยกันมันคงไม่อันตรายหรอกใช่ไหมถ้าผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำอย่างพวกเรากินเข้าไปก็คงจะเป็นได้แค่ตัวรับกระสุนละมั้งนั่นชายแก่ที่ได้ขายยาก็ได้บอกว่าทุกท่านโปรดวางใจข้าได้เลยเพียงแค่พวกท่านเข้าและออกพร้อมกับพวกเราต่อให้จะไม่มีผลศักดิ์สิทธิ์ก็ยังได้รับยาวิญญาณจำนวนมหาศาลเป็นค่าตอบแทนอยู่ดีเพจที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้คิดกับตัวเองว่าการที่ได้รับของของผู้อื่นเอาไว้เนี่ยก็ต้องเกรงใจอีกทั้งส่วนประกอบของยานี้ก็ยังไม่แน่ชัดถ้ากินเข้าไปอาจจะถูกผู้อื่นควบคุมเข้าแล้วก็นั่นก็คงจะไม่ดีแน่การที่ไม่กินเนี่ยคงจะเป็นทางที่ดีที่สุดก่อนที่ในระหว่างนั้นจะได้มีคนตะโกนขึ้นมาไม่ต้องไปสนยาอะไรนั่นหรอกพวกเราน่ะลองไปดูก่อนแล้วค่อยว่ากันที่หลังจากนั้นแต่ละคนก็ได้ออกเดินทางเพื่อที่จะเข้าไปยังดินแดนต้องห้ามซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพระเอกร่วมอยู่ด้วยแต่ทว่าระหว่างทางที่กำลังเดินไปก็ได้มีตาแก่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาบอกว่าตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้วซึ่งคนที่เห็นแบบนั้นก็งงนะครับว่าตาแก่เนี่ยมันเป็นอะไรของมันกันนะส่วนทางด้านพระเอกที่ได้มองลงไปที่พื้นและได้เห็นพวกมดเนี่ยครับเขาก็ได้คิดว่าตาแก่เนี่ยคงกำลังจะปกป้องพวกมดพวกนี้อยู่พอรู้แบบนั้นพระเอกจึงได้นั่งลงไปและช่วยพวกมดโดยไม่ให้โดนเหยียบแต่ทว่าตอนที่เขากำลังจะลุกขึ้นก็ได้มีตาแก่คนหนึ่งมาจับที่แขนของเขาไว้พระเอกเนี่ยครับก็รู้สึกตกใจมากที่เขาเนี่ยไม่ได้กลิ่นอายของตาแก่เล็ดลอดออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวก่อนที่ตาแก่จะได้บอกกับพระเอกทุกคนน่ะตายหมดแล้วทุกคนตายหมดแล้วพระเอกก็ได้ถามท่านหมายความว่ายังไงกันน่ะตาแก่ก็บอกว่ามันมาอีกแล้วล่ะกระดูกแห้งกลางสุดลูกหูลูกตาภูเขาศพทะเลเลือดทุกคนต้องตายกันหมดพระเอกเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยครับก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีตาแก่เนี่ยกำลังจะสื่ออะไรกันแน่ก่อนที่ในขณะนั้นตาแก่จะได้บอกกับพระเอกรีบกลับไปเร็วเข้าไม่อย่างนั้นเจ้าเนี่ยก็จะต้องตายเหมือนกันแล้วในระหว่างนั้นเองก็ได้มีกองทัพของตระกูลเจียงกับตระกูลจีได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อที่เข้าไปยังดินแดนต้องห้ามโบราณพระเอกและศิษย์คนอื่นๆไม่ได้เห็นว่ากองทัพของตระกูลเจียงและตระกูลจีได้เข้ามายังดินแดนโบราณต้องห้ามเช่นเดียวกันพวกเขาเนี่ยจึงได้ค่อยๆตามไป ซึ่งเมื่อมาถึงหน้าทางเข้าจี้อินเฟิงก็ได้บอกกับทุกคน ทุกคนจะต้องเก็บยาศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในมือให้ได้ ซึ่งเมื่อเหล่าศิษย์ทั้งหลายได้ฟังแบบนั้น ก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปยังดินแดนต้องห้ามทันที แต่ทว่าขณะเดียวกันนั้นก็ได้มีเหล่าศิษย์ที่ล่วงหน้ามาก่อน เหมือนกับว่าจะพากันหนีอะไรบางอย่างออกมาอยู่ ผู้อาวุโสจีอินเฟิงที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้าไปถาม เหตุใดจึงต้องตื่นตระหนกกันเช่นนี้เหล่าศิษย์เนี่ยครับก็ได้ตอบว่ามีอสูรกำลังไล่ตามพวกเรามา ซึ่งผู้อาวุโสจีอินเฟิงและผู้อาวุโสเจียงฮั่นจง เมื่อเห็นแบบนั้นก็ได้ออกคำสั่งให้กองทัพของตนจัดการกับอสูร แต่ทว่าถึงแม้กองทัพของสองตระกูลจะรวมพลังกัน เขาก็ไม่สามารถจัดการอสูรวิหกลงได้ ก่อนที่ในตอนนั้นอสูรวิหกจะได้ใช้พลังของมันสร้างพายุขนาดใหญ่ขึ้นมา และเจ้าพายุขนาดใหญ่นั้นเนี่ยครับจะได้ดูดเหล่าศิษย์ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเข้ามาหามัน ทางด้านผู้อาวุโสจีอินเฟิงและผู้อาวุโสเจียงฮั่นจงที่เห็นท่าไม่ดีแล้วเนี่ยครับจึงได้ออกแรงช่วยกันกำจัดอสูรวิหกทว่าอสูรวิหกเนี่ยก็แข็งแกร่งเอามากๆจนทำให้ผู้อาวุโสจีอินเฟิงเนี่ยถึงกับต้องงัดท่าไม้ตายของตนเองออกมาและโจมตีใส่มัน ซึ่งวิหกที่โดนการโจมตีนั้นเข้าไปมันก็ได้บินหนีไปในทันทีขณะเดียวกันนั้นตาแก่ที่เป็นคนบ้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งและได้บอกกับศิษย์ทุกคนที่อยู่แถวนั้นพวกเจ้าทุกคนกำลังจะตายกันหมดในระหว่างนั้นเองเจ้าอสูรวิหกที่เหมือนกับจะบินหนีไปแล้วเนี่ยครับมันก็ได้บินกลับมาผู้อาวุโสทั้งสองคนที่เห็นแบบนั้นก็ได้รวมพลังกันโจมตีไปที่เจ้าอสูรวิหกก่อนที่การโจมตีนั้นจะไปถึงตัวมันเจ้าอสูรวิหกมันก็ได้ระเบิดพลังเพลิงของตัวเองออกมาเช่นกันแล้วจากนั้นอสูรวิหกก็ได้เริ่มอาละวาดโจมตีพื้นที่ที่อยู่ในละแวกนั้นซึ่งศิษย์คนอื่นๆที่เห็นแบบนั้นก็ได้พากันออกไปจากที่นั่นในทันทีแต่ด้วยพลังอันทรงพลังของอสูรวิหกมันก็ทำให้เหล่าศิษย์พวกนั้นที่พยายามจะหนีถูกจัดการไปในพริบตาเดียวเหลือเพียงแค่พระเอกและตาแก่ที่เป็นคนบ้าเท่านั้นซึ่งหลังจากที่เจ้าอสูรวิหกอาละวาดเสร็จมันเนี่ยก็ได้บินกลับไปก่อนที่ในตอนนั้นตาแก่จะได้พูดขึ้นมาคำพยากรณ์เนี่ยกลายเป็นจริงจนได้ทุกคนตายหมดแล้วพูดจบตาแก่ที่ได้ก้าวเท้าไปข้างหน้าเพียงแค่ก้าวเดียวก็ได้หายวับไปทันทีพระเอกที่เห็นแบบนั้นจึงได้พยายามตามตาแก่ไปแต่ด้วยความเร็วของตาแก่ที่เร็วเอามากๆเลยนะครับเลยทำให้พระเอกเนี่ยไม่สามารถตามได้ทันจนกระทั่งพระเอกได้มาเห็นร่องรอยแห่งเต๋าที่ตาแก่นั้นได้ทิ้งเอาไว้ในทุกๆครั้งที่ก้าวเดินซึ่งพระเอกเนี่ยก็ตกใจอยู่ไม่น้อยที่เพียงแค่ตาแก่ยกเท้าเดินโดยไม่ตั้งใจก็กลายเป็นร่องรอยแห่งเต่าซะแล้วซึ่งมันก็เทียบเท่ากับพลังอันยิ่งใหญ่ระดับบรรพกาลในตำนานเลยก็ว่าได้จากนั้นพระเอกก็ลองเหยียบไปบนร่องรอยแห่งเต่าดูก็ทำให้พระเอกเนี่ยสามารถไล่ตามตาแก่ได้ทันและพระเอกก็ได้ใช้จังหวะนั้นเข้าไปจับแขนของตาแก่เพื่อติดตามตาแก่ไปซึ่งตาแก่ก็ได้มาหยุดอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่งก่อนที่จะตะโกนออกมาข้ากลับมาแล้วข้ากลับมาเยี่ยมพวกเจ้าแล้วเหตุที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้คิดว่าเมื่อหกพันปีก่อนมีตำนานที่เคยกล่าวเอาไว้ว่าในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนเสวียนได้พ่ายแพ้ย่อยยับให้กับดินแดนโบราณต้องห้ามซึ่งเมื่อคิดได้แบบนั้นแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เข้าไปถามกับตาแก่ท่านมาเยี่ยมศิษย์สำนักเดียวกันใช่ไหมแต่ตาแก่เนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาและบอกเพียงแค่ว่าผู้คนมากมายเหลือเพียงความว่างเปล่ากลับชาติมาเกินหมื่นรอบเมื่อใดจึงจะกลับมากันเล่าและในเช้าวันต่อมาพระเอกที่ยืนอยู่กับตาแก่ไม่ได้ไปไหนเลยตาแก่ก็ได้พูดขึ้นมาเมื่อบทเพลงจบผู้คนก็แตกซ่านหลังจากนั้นก็จะมาเยี่ยมพวกเจ้าใหม่จากนั้นตาแก่ที่กำลังจะเดินกลับพระเอกที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้าไปหยุดเอาไว้ได้โปรดรอก่อนตาแก่ที่เห็นพระเอกก็ได้ถามว่าเจ้าน่ะเป็นใครกันพระเอกก็ได้ตอบกลับไป ข้าน่ะได้ตามท่านมาจนถึงตรงนี้และยังไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นเช่นไรอีกดังนั้นข้าขอร่วมเดินทางกับท่านต่อไปได้หรือไม่ตาแก่ก็ได้ถามว่าหรือว่าเจ้าเนี่ยอยากจะกลายเป็นดินเหลืองไปพร้อมกับข้าอย่างนั้นหรอข้าน่ะไม่ควรมีชีวิตอยู่บนโลกด้วยซ้ำเจ้ากลับไปซะเถอะพอพูดจบตาแก่นะครับก็ได้วาร์ปหายไปสามเดือนต่อมาในระหว่างที่พระเอกกำลังนั่งจิบชาอยู่นี่เองหลินเจียที่เป็นเพื่อนเก่าของพระเอกก็ได้เดินผ่านมาเห็นพระเอกพอดีเธอเนี่ยก็กำลังจะเข้าไปทักแต่ก็ถูกผู้ทหารเนี่ยคุ้มกันเธอและถามว่าจะไปไหนหลินเจียที่เห็นก็ได้ตอบกลับข้าจะไปดื่มชากับเพื่อนหรือว่าพวกเจ้าก็จะตามมาด้วยอย่างนั้นหรอทหารที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับปล่อยให้หลินเจียเนี่ยไปได้พระเอกที่ได้เห็นหลินเจียก็ได้บอกว่าใช้ชีวิตได้ไม่เลวเลยนี่ถึงขั้นมีองครักษ์มาคอยคุ้มครองแล้วหลินเจียก็ได้ตอบกลับไปพวกเขาเนี่ยล้วนเป็นคนของตระกูลเจียงที่มานำทางให้กับพวกเรานั่นแหละช่างมันเถอะเรื่องพวกนี้ล้วนเป็นเรื่องของโลกบำเพ็ญเพียรพูดไปเจ้าเนี่ยก็ไม่เข้าใจอะไรอยู่ดีถ้าว่าไปแล้วนี่เนี่ยก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งสามปีแล้วนะเจ้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพก็ได้ตอบกลับราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรซึ่งหลังจากที่พระเอกและหลินเจียได้มาพูดคุยอะไรกันเล็กน้อยหลินเจียก็ได้บอกกับพระเอกหลังจากนี้หากเจ้าพบเจอความยากลำบากอะไรก็มาหาข้าที่แดนเหยียนเซียได้นะแต่ว่าตอนนี้เจ้าน่ะรีบออกไปจากที่นี่เถอะเพก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอหลินเจียก็บอกว่าถ้าคนของตระกูลใหญ่รู้ว่าเจ้าเองเนี่ยก็เคยเข้าดินแดนต้องห้ามมาแล้วมันจะต้องไม่ดีเอาแน่ๆเชื่อข้าซะเถอะพูดจบหลินเจียนะครับก็ได้บอกลาพระเอกในทันทีก่อนที่จะจากไปและเรื่องราวของอำพรางสวรรค์ตั้งแต่ตอนที่ ยี่สิบหก ถึงตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับก็ได้มีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะเอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับชอบกันบ้างหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กับช่องของซีดากันด้วยนะและถ้าหากว่าผมพูดผิดหรือว่าข้อมูลตรงไหนมันตกหล่นบกพร่องไปยังไงเนี่ยครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนไว้นะที่นี้เลยนะเอาละครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมไปกดติดตามช่องของ Undead Studio กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเนี่ยได้ทำคลิปดีๆต่อไป